ถอดเลยถอดเลย
คิดว่าเลยแก้ผ้ามาหน้าพอดีเลย เขินอ่ะ เขินอ่ะปิดนมกัน โอ๊ย
ยัง
ยังค่ะยังเลย
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่กังนัมคลินิกอีกครั้งนะครับผมนี่มาเป็นครั้งที่3ละ
ส่วนผมนั้นเป็นครั้งแรก
ใช่เราเคยพาน้องมากำจัดขนเพชรปกติคลิปแนวเนี้ยจะเป็นแบบว่าพี่เติ๊ดพาน้องๆไปทำอันนั้นทำอันนี้แล้วคราวนี้ทางกังนัมเขาสามารถลบรอยสักลบรอยแผลเป็นได้ด้วยแล้วพอดีพี่เหว่งนี่มีแผลเป็นอยู่พอดีนะครับเลยจะพาพี่เหว่งมาลบ
แผลเป็นนี่ยาวมากอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู
โห โฟคิง
น้องว่าเกิดจากอะไร
น้องเดาได้ไหมว่าเกิดอะไร
น้อง
โลไหมคะ
แมว ทำไมเขาเห็นพี่แล้วคิดว่าแผลเป็นนี่มันเป็นแมวอ่ะทั้งที่เราดูเป็นแบบนักเลง
เฮ้ย นี่มันรอยเหล็กกูชาร์จชัดๆพี่เล่าให้ฟังได้ไหม
อ่ะเล่า
นิดนึง
อ่ะแปะไปเล่าไปก็ได้อ่ะ
ต้องไปอาชา
โปะยาชาก่อน
เรื่องมันมีอยู่ว่า มีอันธพาลเนี่ยจะเข้ามารังแก
สมัยไหนสมัยไหน
สมัยไม่นานนี้ จะมารังแกผู้หญิงคนหนึ่งพี่ทนไม่ได้น้องพี่เข้าไปช่วยเขาเขาเนี่ยเอาขวดทุบโต๊ะแล้วเสียบเข้ามา
เสียบพี่นะ
เจ็บพี่นี่ แล้วพี่ถามเขาว่าเสียบพอแล้วยังน้อง นี่คือมิดแล้วใช่ไหม เอาออกไป
แล้วไงเหรอ
เขาตกใจว่าทำไมทำอะไรกูไม่ได้แล้วเขาก็หนีไป นี่เป็นไงน้อง เป็นไง
นักเลงไหมครับ
เป็นไงเก๋าไหม
น่ากลัวมาก
เมื่อย
อ่ะพี่เล่าความจริงได้ละ
อยากฟังเรื่องจริงไหม คือตอนนั้นพี่พลาดพี่เปิดประตูรถแล้วพี่พลาดพี่ล้มแล้วไอ้ตรง
น้องเคยงี้ไหมเวลาเราเปิดประตูมันจะเป็นดึงอย่างงี้ใช่ไหมแล้วดึงแล้วมันดึงมือมันหลุดจากที่ดึงอ่ะ
มือมันหลุ ดจากประตูแล้วตัวเราเซล้มแล้วไอ้ตรงข้างล่างที่เป็นแหลมๆปลายประตูอ่ะมันขูด แล้วพี่ก็
แล้วก็หล่นลงไปในพุ่มไม้เลย
ลงไปพุ่มไม้แล้วพี่ก็แบบรู้สึกเจ็บนี่ลูกเมียพี่ตกใจนะรู้ว่าพ่อไปทำอะไรมา
แล้วได้แผลเป็นนี้มา แล้วจากนั้นมานะครับเวลาเจอใครก็จะเล่าเรื่องการไปต่อยตีฟันแทงกับวัยรุ่นแล้วก็เกิดแผลเป็นนี้มาตลอด
แต่เรื่องจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
วันนี้ ผมนี่ต้องขอพี่เหว่งเลยว่าลบเถอะพี่เหว่งเขาไม่อยากลบเพราะว่าเขาอยากเล่าเรื่องพวกนี้
ผมไม่อยากลบ
เขาชอบรอยสักนี้นะน้อง
ใช่ ไม่รอยสักรอยแผลเป็น
เอ้ยไม่ใช่รอยแผลเป็นเขาชอบรอยแผลเป็นนี้
แล้วต่อไปพี่จะเล่าให้ใครฟังได้อ่ะ
ต้องเปลี่ยนเรื่องใหม่แล้วค่ะ
ก็ที่กังนัมคลินิกนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยแผลเป็น
ครับ
รอยสักนะครับที่อยากลบออกนะครับมาที่นี่จัดการได้นะครับด้วยเครื่อง PicoWay Laser นะครับมูลค่ากว่า13 ล้านบาทนะครับที่กังนัมคลินิกเท่านั้นครับสามารถลบรอยสักได้ทุกสีลบรอยแผลเป็นรอยแตกลายได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ปลอดภัยด้วยและเรื่องราวของพี่เหว่งตำนานของพี่เหว่งก็
ยังไม่จบแค่นี้นะฮะ
ไม่จะจบลงที่นี่
สวัสดีจ้าหนู
สวัสดีครับ
อยากเข้ามาไหมหนูเป็น marketing เปล่า
ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับ มาด้วยกันนี่มานี่หนูชื่ออะไรนะ
ฮะ
เกตค่ะ
น้องเกด
ใช่ค่ะ
น้องเขาคือทีม marketing ของกังนัมนี่เองนะครับ
ใช่ใช่ใช่
PicoWay เลเซอร์มันยังไงบ้างนะครับ
ใช่ คือมันเป็นตัว Picosecond Laser ค่ะ เข้าไปกระตุ้นใต้ชั้นผิว แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอไปของใต้ผิวอะค่ะ
อ๋อ
หลุมสิวนี่ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ หลุมสิวใช้ได้ค่ะ รอยแตกลาย
กี่ครั้งหาย
ที่จริงต้องประเมินเป็น
เป็นเคส
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับผิวหนังของแต่ละบุคคลขั้นต่ำก็คือ 5 ครั้งขึ้นไปอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ PicoWay Laser ลบรอยบาดเจ็บตรงนี้ตำนานจบที่ตรงนี้ครับเจอกันน้อง
โป๊เปล่า
โอ้หมดแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ใส่กางเกงในเหรอ
ไม่ใส่
เฮ้ยทำไมพี่เหว่งไม่ใส่กางเกงในอ่ะ
สบาย อ่ะเริ่มเลยดิ
มาผม
เจ็บไหม
เจ็บนิดนึงค่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เจ็บนิดนึงแต่ยาชาเจ็บนิดนึงค่ะเดี๋ยวคุณไม่เข้าไป
เจ็บจริงด้วย โอ้ พูดอย่างเงี้ยเจ็บ
เฮ้ย
ฟังมาบ่อยแล้ว
ไม่เอาแล้วอ่ะ
ไม่เอาไม่ได้แล้ว
ไม่ค่อยอยากทำเลยพูดตรง
เอาเบาๆแหว่งแหวกขาอยู่
อะไร
ไม่เขาใส่กางเกง
โอเคโอเค
อ๋อใส่กางเกง
ใช่หนูก็ไม่ใส่ตกใจ
โห ความแบบจินตนาการหายหมดเลยเนี่ย
ไอ้พาทำอย่างเงี้ยอุ้ยพี่เนี่ยขายเยอะ
เอ๊ะโทษนะครับเราจะเห็นผลตั้งแต่แบบตอนแรกเลยไหมเห็นจางลงอะไรอย่างงี้ไหม
ตอนแรก ตอนแรกยิงไปสีจะเข้มขึ้นหน่อยนะคะจากปกติประมาณ2เฉดสีนะคะ
อ๋อโอเค โอเคกลัวเหมือนกันนะเนี่ย
กลัวอะไร
กลัวเจ็บ
เดี๋ยวผมทำเบาๆ
เฮ้ยไม่เอาเติ๊ดอย่าทำไอ้นี่มันไอ้เติ๊ดเนี่ยคนนี้เขาจะทำให้พี่ด้วย
ใช่
ลองได้ไหมครับทีหนึ่งโอเคไหมถ้าผมลองแบบนิดเดียว
พี่ไม่เอาได้ไหม
ถ้าไม่โอเค
นิดเดียว
ไม่ควรจะเป็นไม่นะไม่ควรนะ
ไม่เป็นไร
ถ้าพี่เขาให้ลองพี่ก็ลองได้
อ๋อถ้าพี่เหว่งให้ลองก็คือลองได้
ใช่ใช่ใช่
พี่ไม่ให้พี่ไม่ให้
ถูกไหมครับโอเคงั้นลองได้ครับ
พี่ไม่ให้ไอ้เหี้ยกูไม่เอาเดี๋ยวมึงโดนเนื้อที่ไม่ได้ฉีดช้า
ไม่โดนไม่โดนอ่ะพี่ทำก่อนวางยาสลบไปเลยได้ไหมครับเนี่ย ถอดเลยถอดเลย
เชี่ยกูไม่เคยแก้ผ้าตอนนั้นเลย เขินอ่ะ เขินอ่ะติดนมกัน นี่นะผมเคยเล่าทุกคนฟังยังเนี่ยตอนนั้นมีเรื่องกัน
เล่าแล้ว เล่าแล้วเล่าแล้ว
มีเรื่องกันตอนนั้น
อ๋อเป็นอีกเรื่องหนึ่งเหรอ
คือวิ่งเข้ามารุมผม 6-7 คนนะ
แล้วไงต่อ
เดินถือเหล็กถืออะไรกันมาเรื่องที่มันเกิดขึ้นน้องตอนนั้นอยู่แถวเยาวราชนะน้องรู้ยัง น้อง
เอาอีกแล้ว
ครับ
เครื่องนี้เหรอครับ
ค่ะเครื่องนี้เลย
เฮ้ย
พูดอย่างเงี้ย
เลเซอร์มาแล้ว
โอ๊ย
ลองดูก่อนก็ได้ค่ะ
หลับตาดีกว่าวะ กลัวโอ๊ย
ยัง
ยังค่ะยังเลย
เฮ้ย
ยัง
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เหว่งอย่าทำงี้พี่เหว่งอย่า
เดี๋ยว
พี่อย่าสะบัดนะเดี๋ยวมันใช่ใช่มันจะโดนผมหนู
ทำงี้ สะบัดโดนส่วนอื่นเลยนะ แล้วเดี๋ยวเป็นแผลเป็นขึ้นมาอีกที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวจะทำต้องบอกพี่นะจะเริ่มยัง
เดี๋ยวนะจะเริ่มแล้วนะคะหนึ่งสองสาม ไหวไหมคะแค่นี้ได้ไหม
เฮ้ยไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยเริ่มแล้วเหรอ
เอาโอเค
ไม่เจ็บเลย
แล้วเราต้องไล่อย่างนี้ไปกี่รอบอะครับ
ประมาณ2-3 รอบ
จบแล้วสินะตำนาน
ไม่นะ เพราะว่าทำรอบแรกมันจะเข้มขึ้นพี่
ใช่
คราวนี้พี่สามารถไปเล่าได้ว่านี่แผลสดเลย
เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยเหี้ยดีว่ะ
มันจะมีแบบสะเก็ดเลือดเป็นเม็ดเม็ดเลือดขึ้นนิดนึงนะคะมันจะไม่ขึ้นมากหรอกใช่
อ๋อไม่เป็นไร
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ก็เนี่ยเหมือนใหม่ๆตอนที่พี่โดนแรกๆอ่ะพี่เย็บเองนะแผลเนี่ย
โอ้พี่เย็บเองเลยเหรอลูกค้ามา
ไม่แล้วเวลาหายนี่มันคือเกลี้ยงไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เรียบไปเลย
เรียบไปเลยเหรอ
ใช่ใช่
เหมือนไม่เคยมีแผลนี้มาก่อน
ใช่
โอ้โห
อ๋อปิดก็ได้วะ
ทำไปครั้งแรกห้ามโดนน้ำหนึ่ง
เพราะพี่อาบน้ำ3 วันครั้งอยู่แล้วน้อง
อ๋อค่ะอย่างนั้นก็ได้
แล้วเราต้องมาทำซ้ำอีกทีตอนไหนครับ
1 เดือนครั้งนึง
อ๋อ1 เดือนครั้งเดียว
ยา ไป เป็นไงเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะลบรอยสักรอยแผลเป็นเนี่ยสามารถลบออกได้แบบถาวรเลย แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอครับ คุณเหว่ง
ต้องบอกก่อนสมมุติว่าในอนาคตถ้าผมต้องแบบมีการถอดเสื้อแล้วเห็นแผลผมอยู่แปลว่าผมขี้เกียจมา
เดือนละครั้งประมาณ3 ครั้งของพี่อะ
ไม่ได้แปลว่ากังนำทำไม่ได้
มาสิพี่ไม้หายไปเลยไหนๆก็มาแล้ว
กังนัมคลินิกนะครับมีบริการหลายรูปแบบ
ทุกคนสามารถดูดีได้ด้วยราคาสบายกระเป๋านะครับ
จริง
ผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อได้ และทางกังนัมคลินิกนะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษแจกฟรีเลเซอร์ลบรอยสักหรือรอยแผลเป็นครั้งแรกนะครับ ขนาด 2 นิ้วทาบแบบนี้นะครับ เพียงแค่ add ไลน์นะครับ @กังนัมคลินิกมารับสิทธิ์ก่อนเลยนะครับ 1 คน 1 สิทธิ์เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการตามด้านล่างนี้เลยนะครับ นึกถึงเรื่องเลเซอร์ก็ต้องนึกถึงกังนัมคลินิก เพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้ครับ
จะกลับไปดูรอยแผลซะหน่อย
ดูเลยไหม
กลัวกูไม่เอากูกลัวไม่เอากูกลัวเพื่ออะไรกูให้กูแกะอีกแล้วเขาปิดมาดีๆไป
ดูลองดูรอยแผลตัวเอง สำหรับวันนี้เทพลีลาขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เทพลีลา เทพลีลา